เมืองในภาคใต้กำลังเติบโต แล้วเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของคนล่ะ เติบโตตามไปด้วยไหม ความเป็นเมืองหรือ urbanization เป็นหนึ่งในเมกะเทรนด์ของโลก และเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นในไทยด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะเมืองหลักในภูมิภาคอย่างเชียงใหม่ ขอนแก่น สงขลา แล้วก็ภูเก็ต ซึ่งเมืองเหล่านี้มีบทบาทกับเศรษฐกิจของประเทศมากขึ้น และช่วยลดปัญหาการกระจุกตัวในกรุงเทพได้ ทีนี้หลายคนอาจจะเข้าใจว่าถ้าเมืองโตขึ้นในด้านเศรษฐกิจเช่น รายได้ของคน และในด้านความเป็นอยู่เช่น คุณภาพชีวิต ในเรื่องสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมก็น่าจะดีขึ้นด้วยเช่นกัน แต่จากรายงานของแบงก์ชาติภาคใต้เรื่องพัฒนาการความเป็นเมืองของภาคใต้ พบว่าภาคใต้มีความเป็นเมืองเพิ่มขึ้นเร็วกว่าภาคเหนือและอีสาน แต่เศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของคนกลับเติบโตได้ช้ากว่าความเป็นเมืองที่เพิ่มขึ้น ตัวอย่างเช่น สงขลา แต่ก็มีจังหวัดที่เศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของคนเติบโตไปพร้อมกับความเป็นเมือง เช่น นครศรีธรรมราชและพัทลุง ดังนั้นการพัฒนาเมืองในระยะต่อไปต้องเข้าใจศักยภาพในแต่ละพื้นที่ และวางแนวทางพัฒนาให้ถูกจุด ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว และไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน เพราะสุดท้ายแล้วการพัฒนาเมืองให้ยั่งยืนไม่ใช่แค่ทำให้เมืองขยาย แต่เป็นการรักษาสมดุลระหว่างเมืองเศรษฐกิจ และก็ความเป็นอยู่ของคนนั่นเองค่ะ